การแก้ไขราดำบนใบมะม่วงหลังม่วงติดผลมีการแก้ไขยังไงวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนครับวันนี้เองผมจะมาแชร์ประเด็นเรื่องของการเกิดราดำบนใบมะม่วงหลังจากที่ผลมะม่วงเราเนี่ยมันเริ่มติดแล้วนะครับจริงๆต้องบอกว่าราดำนะครับมีผลกระทบอะไรกับต้นมะม่วงของเราก็คือราดำเมื่อเกิดอยู่บนใบมะม่วงหลังจากที่ ผลมะม่วงเนี่ยเริ่มติดแล้วราดำเนี่ยจะมี ต้นเหตุมาจากเพลี้ยจักจั่นนะครับที่มัน มาดูดกินน้ำเลี้ยงที่ช่อมะม่วงของเราพอมาดูดกินน้ำเลี้ยงที่ช่อมะม่วงของเราแล้วมะม่วงของเราเนี่ยก็ยังมีการติดผลที่เรียกว่า มันไม่ได้ถูกเข้าทำลายซะหมดแล้วมันมีการติดผลอยู่นะครับ หลังจากที่พอติดผลแล้วเราจะพบว่าจะมีการทิ้ง คล้ายๆยางเหนียวๆนะครับหรือน้ำเชื่อมเนี่ยราดอยู่บน ใบของมะม่วงซึ่งตรงนี้เองหลังจากที่ ผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับมันจะเกิดราดำเต็มบนใบมะม่วงเลยซึ่งจะทำให้มะม่วงของเราเนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้เพราะว่า มันถูกปกคลุมด้วยราดำสุดท้ายแล้วใบมันจะถูกสลัดทิ้งนะครับโดยปริยายนะครับ คราวนี้เราจะมาคุยกันว่า เราจะทำอย่างไรนะครับให้ ราดำเนี่ยมันไม่เกิดหลังจากที่เห็นมะม่วงของเราเนี่ยติดผลแล้วนะครับ มะม่วงเราติดผลได้ขนาดไหนเราถึงจะมาทำวิธีเรียกว่า ล้างคราบเหนียวหรือล้างน้ำเชื่อม หรือล้างมูลของเพี้ยเนี่ยออกจากใบมะม่วงเพราะว่าตอนนี้เพลี้ยเนี่ย มันเข้าทำลาย จนมะม่วงติดผลแล้วมันก็ไปที่อื่นแล้วนะครับสิ่งที่มันจะทิ้งไว้ก็คือคราบเหนียวๆก็คือมูลของมันนั่นเองที่อยู่บนใบมะม่วง เราจะใช้เป็นน้ำใส่ยางนะครับ ฉีดพ่นเป็นแบบฝอยนะครับฉีดพ่นไปที่ใบมะม่วงบริเวณ จุดที่มีน้ำหวานหรือที่เป็นมูลของเพลี้ยที่มันถ่ายมูลไว้เนี่ย ฉีดล้างนะครับซึ่งความเหนียวของมันเนี่ยเราอาจจะต้องใช้การฉีดล้าง อยู่ประมาณ1สัปดาห์ถ้าไม่เยอะมากก็อาจจะวัน2วันอาจจะหายหมดแต่ถ้า เยอะกว่านี้นะครับก็จะทำให้ ใบมะม่วงเราเนี่ยมันถูกปกคลุมไปด้วยมูลของเพลี้ยก็จะต้องใช้เวลาในการฉีดพ่นเนี่ย นานหน่อยนะครับแล้วการฉีดพ่นของเราก็ใช้เป็นในเรื่องของสเปรย์นะครับเป็นน้ำจากสายยางแล้วก็ทำให้เป็นฝอยแล้วก็ฉีดพ่นไปที่จุด ที่เพลี้ยถ่ายมูลไว้หรือที่มันเป็นน้ำหวานเลื่อมๆบนใบนะครับล้างออกให้หมดพอเราล้างออกให้หมดแล้วเนี่ย การที่จะเกิดราดำเนี่ยก็จะไม่มีเพราะว่าราดำเนี่ยมันใช้ น้ำหวานหรือว่ามูลเพลี้ยพวกนี้ในการเกิดราเพราะว่ามันเป็นอาหารของรา ถ้าเราล้างอาหารพวกนี้ออกไปหมดนะครับต้นเหตุออกไปหมด ก็จะไม่เกิดราดำบน ใบมะม่วงของเราอีก การแก้ไขแบบนี้เรียกว่าการแก้ไขที่เรียกว่าต้นเหตุของปัญหา ก็จะทำให้หลังจากที่ผลมะม่วงของเราเนี่ย โตขึ้นนะครับ จะไม่มีราดำปกคลุมทั้งบนผิวมะม่วง ทั้งบนใบมะม่วง เทคนิคนี้ก็คือสามารถทำง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้สารเลยนะครับ วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับการ แก้ไขการเกิดราดำบนใบมะม่วงนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชม ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชม ก็อย่าลืม กด Subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทาง สวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ